งงวัด อ๋อเป็นพลังพิเศษหายไหม โอเคงั้นถอดก่อนแล้วกันนะพลังมันเยอะเกิน ผมจะเก็บไว้นะ แต่สร้างบ้านไม่ถนัดโอเคเก็บของไป กันคนมาโด้ฮะ ผมว่าผมคาบกล่องสักไปดีกว่าเดี๋ยวมันน่าสวยๆสักนิดนะครับ โอเคสวยเลยเดี๋ยวเราจะไปขุดทรายแถวนี้มาทำกระจกนะครับ เนื้อกัน โอเคทรายแถวนี้ก็โอเคมีอยู่ทั่วไปนะครับสำหรับทราย โอ้โห โอ้ยทรายโคตรเยอะ <laughs> เยอะเหี้ยอะไร ไม่เป็นไรครับทรายแค่นี้แล้วก็เหลือเฟือนะสำหรับการทำกระจกนะครับ เพราะถ้าเราเอาทรายมาเผาแล้วก็เป็นแผ่นๆนะมันจะคราฟง่ายนะครับ มันจะง่ายต่อการติดนะครับ เจอไก่ได้อย่างนี้ต้องไม่รอช้าครับ ลากไก่ไปกินน้ำนี่มันคืออะไร เฮ้ย ตายถ้าไก่ย่าง มากินหน่อยหิว โอเค เราได้ทรายทั้งหมด 23 ก้อนเราต้องเอาอีกนะครับ เยอะ โอเค 51 อันแล้วผมว่าน่าจะพอนะ โอเคพอแน่นอนนะครับแบบนี้ ไปแล้วก็จะขุดหินด้วยนะ หินแล้วผมว่าน่าจะมีพอนะเนี่ย ขุดไปสักหน่อยแล้วกันนะหินเดี๋ยวเราต้องคาบเตาเผาเพิ่มนะครับ เพราะคาดว่ามันจะหมดแล้วสำหรับเตาเผา หมดแตกพอดี ขึ้นทางนี้เลยกัน โอเคอย่างนี้ขึ้นได้ทางนี้นะ เอ้ยจะบึดอ้าย โอเค <laughs> จะโอเคเยอะไปไหนเนี่ย เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับ เตาเผาก็เผาเหล็กไปก่อนแล้วจะมาคราฟใหม่นะครับ คราฟใหม่ไปก่อนเอา เฮ้ยอย่างนี้สิ เก็บของก่อน เตาเผาแล้วก็ตั้งเคียงข้างอันนี้ก็จะเผาทราย เราต้องการ ถ่าน ระหว่างนี้เราก็น่าเราจะไปตัดไม้นะ เนาะ ผมน่าจะไปตัดไม้นะครับระหว่างนี้ แป๊บแป๊บแป๊บลืม เราต้องตัดไม้สิป่านนี้ ระหว่างที่ผมรอผมก็ขอไปตัดไม้ก่อนแล้วกันเอามากนะครับเพราะตอนนี้บ้านเราขาดแคลนไม้พอสมควรนะครับเนี่ย ต้นไม้โตพอดีที่ผมปลูกไว้นะครับ ต้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เอ๊ะไม้อันนี้ก็เยอะนั่นเนี่ย เป็นไม้เขตป่าเป็นไม้เขตหิมะ ก็ใช้ได้นะ ไม้สีอะไรช่างเถอะ บ้านผมคงจะกลายเป็นไม้แบบสีหลักสีอะไรเลยนะครับเนี่ย นาลิ้นพันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรา มีการดีนิดนึงนะครับ ตึงตึงตึง ที่ขุดเหล็กก็ขุดไวนะเนี่ยว่ะขุดไวกว่าหินเยอะเลย อาจจะไม่ให้ไวได้ไงในเมื่อมันทำจากเหล็ก ไอเนี่ยช็อตกันไฟ อ๋อส่วนนี้คงจะมีปืนด้วยนะระบบปืน ขุดไม่ถึง ปึ๊บ ไม้เราพออย่างเนี้ย ผมต้องการอีกอ่ะไม้มันน่าคือมันไม่พอแน่นอนเลยแบบนี้ผมว่า เอาเยอะๆเลยนะไม้ เพราะตอนนี้บ้านเราขาดแคลนไม้เยอะมาก เราต้องการไม้ไปเยอะๆสำหรับการสร้างบ้านแล้วผมจะเดินผ่านต้นไม้ทำไม ต้นไหนผมก็ตัดมาตอนนี้นะไม่เลือกละตัดให้หมด ตัวนี้ก็เลือกมาแล้วมันเล็กเกิน ขอต้นนี้ต้นแล้วกัน นะ หลายต้นเลย บัก ไม้โอ๊กนี่ โถ่เอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรขุดบอกแล้วไม่เลือกนะครับ ไป เลือกแล้วขุดจังหวะนี้ไม่เลือกแล้ว โอเคเยอะสมควรแล้วนะผมว่า เยอะ อย่างเยอะเลยนะครับเนี่ย กูดีเอาเยอะๆเลย เฮ้ยดีผมน่าจะเอาจนกว่าเหล็กผมมันจะพังเลยนะครับเนี่ย ตัวอะไรวะกระต่ายแปะ <laughs> ผมว่าคงไม่ทำร้ายจิตใจใครนะครับ หิวตอนนี้ยัง หิวเนื้อนะครับเนี่ยกระต่ายแปะเรียบร้อย รู้สึกตอนนี้มันจะมืดแล้วนะ เอ้ยปรับแปะสุดแล้วนะครับเนี่ยผม โอเคพอแล้วนะผมว่าไม้เยอะพอสมควรแล้ว เราจะว่ากลับบ้านนะขี้เกียจเดิน โอ้ ประตู เอ้า วางผิดเอ้าเข้าไป โอ้ย โอเค ผมจะมาเริ่มสร้างบ้านแล้ว นะ ผมขอตัดไม้สักนิดแล้วกันนะผมจะเอามาทำเบ็ดผมต้องการไม้แบบไม่แปรรูปนะเมื่อกี้ผมก็รีบวางเกินไปนะ ไม่ทันได้ดูนะ แล้วไปดีวะโอเคเอาหินดีกว่า หินมันสวยกว่านะผมว่า เอาหินแล้วกันนะครับ โอเค เอาสักกี่ก้อนดีไหม สัก30ก้อนแล้วกันนะเพราะผมคงจะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ <coughs> เจ็บคอ30ก้อนนี่แหละดีสุดแล้วนะครับ นี่มันดาบเลยเนี่ยโอ้โห ดาบบวก50.5วู คนละซึ่งนี่ก็โหดพอสมควรแล้วเนี่ย เราจะมาสร้างบ้านนะครับต่อ นี่วางหินเข้าไปนะครับเนี่ยสวยไหมไม่เลยนะ1 2 3โอเคอย่างเงี้ย ได้อย่างไหม โอเคเรื่องตัวบ้านก็ไม่ได้อะไรมากนะผมว่า ผมก็จะเอาไม้นี่มาแปะแทนนะครับอย่างนี้เข้าไป อย่างนี้แหละผมว่าผมตรงนี้ดีกว่า ผมน่าใส่ไม้อัดไปดีกว่าเนาะมันจะได้สวยกว่านะครับ ทุบนี่ออกไปนะครับ อย่างนี้แหละสวยเลยนะครับ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เอ้ย <laughs> เนี่ยไม่ได้แดกกูหรอก จำเสียงได้เลยเสียงแบบนี้ชัดเจน เฮ้ย เก็บเวลก่อน เวล โอเค เจ้าวัวขอเนื้อหน่อย กระเด็นไปนู่นเลยนะครับ นะครับนี่ผมได้ดาวที่มาก็มาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเนี่ย ก็สวยใช้ได้นะเนี่ย ตึ๊บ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  ตรงนี้วางไม้นั่นแล้วกันนะมันจะได้สวยๆนะครับนะ เอ๊ะ ผมเพิ่งสังเกตนะ ไม้กับที่ผมใช้มันคนละสีกันนี่มาโธ่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรวางไว้ก็ช่างมันนะ ไม่เป็นไรบ้านแฟนตาซีหลากสีนะ มันเกี่ยวได้เหรอ ไม่เป็นไร โถให้หลากสีพ้นเลยนะครับเนี่ย โอเคไม่เป็นไร สร้างไปก่อน อยากให้บ้านมันเสร็จนะ เพราะผมยังไม่มีบ้านเลยด้วยซ้ำนะ สร้างเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่ขออะไรมาก ขอแค่บ้านเสร็จก็พอใจแล้วนะครับ โอเคเลยอย่างนี้ ชั้น2นี่ผมค่อยสร้างหลังใหม่แล้วกันนะ หลังใหม่นี่ค่อยมาสร้าง นี่ขอสร้างให้เป็น บ้านที่มันมีโครงร่างก่อนนะครับ ตึมตึม โอเคขาดยังเหลือนะ ผมได้คราฟครบเพลินนะ เพราะมันมืดนะครับ มืดมากเลย อุ้ย หมด แม่ขุดมาเยอะไป อู้หู แน่ นี่ด้วยนิดนึงนะ มันได้สวยๆหน่อย อย่างนี้เลย เนาะ ทำสลับกันดีกว่าเนาะ ผมว่าไม้ไม่น่าพอแล้วนะ ถ้าทำแบบนี้ โอเค โอเค ก็สวยอยู่นะครับเนี่ย แต่นั่นแหละ ไม้ไม่พอแน่นอนนะ เดี๋ยวผมค่อยไปขุดเพิ่มแล้วกัน มืดทั้งบ้านเลยนี่โว้ย มืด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 เดี๋ยวขอครับก่อนนะไม่ไหวมืดมืด โอ้โหถึงกับมืดทั้งบ้านเลยนะครับเนี่ย มืดครับโอเค แสงสว่างมาทันทีนะ เฮ้ย แขกไม่ได้รับเชิญนะ มันก็สเกลตันยืนอยู่ โอ้ บ้านแล้วก็ เกือบจะเสร็จสักราวๆ 80% นะครับเนี่ยเหลือ 20% นะอีกไม่นานละ แล้ว90ไปเถอะแค่ติดกระจกนะครับ เหลือที่คือแค่ติดกระจกนะก็ <laughs> บ้านผมก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือลิ้นพันหมดแล้วนะครับเนี่ย ว้าย ตึมตึม นะแล้วผมจะคราฟบันไดไปแปะหน้าบ้านก่อนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เฮ้ยมาเอ้ยนี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อบล็อกดิน บดิสเกตัน นี่ ใครๆก็ต้องตายในเมื่อข้ามีดาบนี้แหละ Excalibur นะดาบเป็นตำนาน เผากระจกเท่าไหร่ละ นี่ครับที่ผมบอกไปคือเอามาทำอย่างนี้มันได้กระจกเยอะนะครับเนี่ยได้โคตรเยอะเลย ก็มาแปะไปอย่างนี้นะครับ แปะผิด โอ้เสร็จแล้วนะครับนะสำหรับบ้านผมนะครับ ดูไว้ซะสวยไหม ไม่รู้นะ หลังคายังไม่ทำเลยนะครับ โอ้โหเสร็จสักที บ้านสักหลังหนึ่งมันยากลำบากยิ่งนักนะครับมา โอเค เดี๋ยวจะไปหาที่จบคลิปสวยๆนะครับ หาที่จบคลิปสวยๆก่อนนะครับนึง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับอาทิตย์ตกเอ้ยอาทิตย์ขึ้นวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดแชร์นะครับนะ จบแล้วทำการสร้างบ้านนะซีรีส์การสร้างบ้านนะครับนะเป้าหมายของการสร้างบ้านสร้างเสร็จก็คือภารกิจเสร็จนะครับนะ แต่จริงมันควรจะเสร็จตั้งนานแล้วนะแต่ผมไอ้แบงค์คุณแบงค์เขาจับเล่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้